ดาบคาตานะของญี่ปุ่น ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในดาบที่ดีที่สุดที่ผลิตขึ้นตลอดประวัติศาสตร์ มีชื่อเสียงในด้านใบมีดที่คมเป็นพิเศษ คามาคุระคาตานะในศตวรรษที่ สิบสาม นี้ เป็นตัวอย่างที่สำคัญของงานฝีมือ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากยุคประวัติศาสตร์ คามาคุระ ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการเกิดขึ้นของซามูไรญี่ปุ่น สร้างขึ้นจากวัสดุที่ดีที่สุดที่มีอยู่ คาตานะเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของดาบญี่ปุ่นที่ดีที่สุด และน่าจะถูกใช้โดยกษัตริย์และสมาชิกคนอื่นๆของราชวงศ์ ด้วยใบมีดเหล็กกล้าที่ผลิตจากเหล็กกล้าที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น และด้ามแกะสลักจากไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในสมัยนั้น ถือเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและการทหารของญี่ปุ่น มีการผลิตดาบคามาคุระคาตานะเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เล่มในขณะนั้น ทำให้มีมูลค่าสูง และแสวงหาดาบโบราณซึ่งมีราคาสูงในโรงประมูล